โอ้ยนี่ไงอันนี้ส่งเมื่อกี้ตัวนี้เหรอ
ส่งได้ปลาแดง
วะ
กินแล้วกินแล้ว
โอ้ยโอ้โห คนละไม้สองไม้แป๊บเดียวครับ ตัวโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว ไต่ต้องอันนี้เลยเอากล้องติดเนี่ยติด
งานเข้า เต็มถัง
ไม่พอใส่
ไม่พอใส่ เสา
นี่แค่นี้ก็เต็มถังแล้วป่า
อืมอืม
เล็กๆไม่
สี่สิบสาม
โอ้โห หืม
เก่าไหมเนี่ย
นั่นไหม
คิดว่า ปึ๊กปึ๊กไป
คือแน่นไหม แน่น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 เลย
เออแน่นเลยอะ น้ำสี่สิบสามไม่ไม่ขาวขาว
รุ่นหรือเปล่า โอ้ย
ขาวขาว
ขาว
เออไอ
เออ
โอ้ยไอโซโอ
โอ้้
ย
มีหน้าดิหน้าละถึงว่า
โอ้ยแน่นเลยนะไอโซไอโซ
แน่นมาเลย อืม
ว้าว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  นี
อย่างนี้ปลานิลเผาแล้วครับ
่ เขียวครับเขียวหมดเลยครับ
แล้ว
โซลูกมาถึงดานแล้วอีกแล้ว
ถึงด่านแล้ว
ลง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 
ด่านแล้ว
มีโซก็มีหินดานแล้วครับ อ่าได้ลุ้น อ่า
เราก็นึกว่าเก๋าแหมหนักจัง
มาลุ้นนะครับสาย พีซีเราก็ปล่อยนะครับนะมาลุ้นกันต่อ นะครับตกปลาเล็กไปด้วยลอยสายไปด้วยมา อยู่ไหม
ใหญ่เป็นตาเบลอ
ฮะ
เป็นตาเบลอ
กินเบ็ดตาใหญ่อะไร ไม่โยกเหรอหวดอย่างเดียวเหรอ
กดอย่างเดียว
ฮะ
เกียดโยกเมื่อย อุ้ย อุ้ย
ไหน
อุ้ย
เก่าไม่เก่า
ทำไมมองมองยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เก่าป่ะ แล้วเบ็ดตามใหญ่อะน้ำต้องสี่สิบห้าเมตรนู่น มาลุ้นกันครับปลาอะไรไม่รู้
มองไม่เห็นเลย
<laughs> เบ็ด <laughs> เบ็ดจริงๆเลยปลามกินอยู่เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
อุ้ย
ปลาเก๋าป่ะโอ้ยกี่ตัวน่ะปลาเก๋า
โอ้ยดูโซ่
ปลาอะไรโอ้ยเสือใหญ่ปลาสิโตโอ้ยเข้ามาดีๆโอ้ยคันเบ็ดคันเบ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคันเบ็ดหัก
เอาเอานี่ ไป
โอ้ยดู
อุ้ยเข้ามาเข้ามาปลาเบ็ดเบอร์สิบเจ็ดนี่นะ โอ้ตัวใหญ่ไหม โอ้เอาจากข้างล่างเลยยกตัวล่างขึ้นมาอีกเลย
ดู ดูดูตัวล่างนี่
เออโอ้ หกเจ็ดขีดสบายสบายเลยอ่ะ ยกปลาเก๋าคู่ด้วยลูก
ว่าแล้วทำไมมันหนักๆเออหนักกับตัวนี้แหละ
อืม โอเค นี่ปลาเก๋า
เมื่อยแขนเลย
อืม ตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยเบ็ดไม่เล็กหรอกถ้าปลาตัวใหญ่อ่ะ แล้ว
แล้วขึ้นเดี๋ยวเอาไงอ่ะ เอาเอาละเอายังไงเนี่ย
กินแล้ว โอ้ตะคริวกิน กินแล้วเฮียกินแล้วของผมกินแล้ว
เอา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 
ของผมกินแล้ว
เอา
กินแล้ว
เอา
อืมของผมก็กินแล้ว
เอา
โอ้ยอิจฉาของตัวเองไม่ได้อัดอ่ะ
เอากันเอาเอา
โอ้
ของตัวเองไม่ได้อัดอ่ะ
หายยังหายยัง
เอาแล้ว แล้วถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสายลอยมากินนี่ทำไงผมเอานะ
เอาเลยเอาเลย โอ้ติดแต่ว่าเนี่ย
มันกินยังไงเนี่ยมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
มาแล้วปลาเก๋าปลาเก๋าเก๋า ปลาเก๋า นี่ก็น่าจะเก๋าเนี่ย
อืมเป็นไง
โอ้ยเสียดายตัวเองไม่ได้อัดเองเนี่ย
นี่โอ้โหไงโอเคนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับแจ๋วเก๋าเก๋าโอ้ยสู้สู้
สู้ด้วยหมอยสู้ด้วย
สู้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 ปลาเก๋าปลาเก๋า
สองตัวป่ะน่ะ เก๋า
ไอไอไอเอามันติดมันติดมันติด
ติดติด
เออติดเหลือง
แม่งไป
มันติดเหลืองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จ้าจ้าจ้า ดูไปครับเอาใบมุกเอาใบมุก
เออลืมไป ดูบอยเรา เป็นไงครับ
ผมนึกว่าติดขี้
แล้วมีน้ำหนักไหม มีน้ำหนักไหม
มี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 
น้ำหนักก็มีครับ แต่ทำไมมันเดี๋ยวมันก็วิ่งเดี๋ยวมันก็ไม่วิ่งวะเนี่ย
ไม่รู้ปลาเก๋าปะ น้ำมันลึกอะน้ำสี่สิบห้านู่นน่ะมาแล้วขาวๆนู่น อะไรวะน่ะ
ฝาหม้อครับที่ปล่อยไป
ขาวขาวไอ้โสไอ้โสโอ้ย
หายหายหายแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหลุด
โอ้ย
นี่
ผมมากินสองขอนู่นน่ะ
ผมขอเลยนะ
เออ เบ็ดตานิดเดียววะ
ไม่ผมว่ามันติดตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละแล้วไม่ยอมขึ้นไง
มีออมขึ้น
ไอ้ที่ผมบอกว่าปลาว่ามันติดแล้วติดแล้ว
เออ
โอ้ ก็จะ ล้วงปาก
อืม ไม่น่าเล่นเลยกู ไหนอะเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
อะไร
อย่าจับปลาดิเอาครีมมาปลด
คลิปบนเนี่ยคลิป
เออมันไม่ได้หรอกฟันเชื่อผมไม่ได้ เออ เชื่อผมเดี๋ยวเก็บตัวเฮียถือเองอ่ะเฮียถือเองเฮียถือเอง
ผมเป็นคน เดี๋ยวดิผมหนีบนี่ก่อน
เอาละเอาละ
อุ้ยดูฟันไม่แปลงนี่เหลืองยิบหาย
เออมันตัวใหญ่มันมีฟันเนี่ยเดี๋ยวเปิดนั้นหรอก
ถือถืออันก่อน
อืม
เล่นอะไรกันวะเนี่ยสองคนเนี่ย
เล่นอะไรไม่รู้นู่นมันกลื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 น
คืนคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่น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  นู่นนู่นในปากนู่น ตัวมันใหญ่ไหมไปลึกไม่กลัวขอให้มีตัวไม่เงี้ยเนาะ
อ่า
ขึ้นมาไซส์นี้นะชอบ
ใช่ใช่
อืม
ขึ้นมาไม่เสียเที่ยวโอเค
แจ๋ว ว่า
บอกต้องสู้ฮะ
ฮะ
อะไร
เออ
สายเอ็นมันเหลือเยอะไหมน่ะ
พอเขาพอมันสุดพอดี
ฮะ
สุดพอดี
เอาอีกแล้วครับ ขึ้นมาแบบแบบมึงดู
อืม
ใจเย็นนะน้าใจเย็นอย่าโหม
ฮะ
น้าก็เสียบไปสิ
ฮะ
เดี๋ยว
เสียบไปจะถือไว้ทำไมล่ะ
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาตีมือเลย
เอา เก๋าเก๋าเก๋า
นั่น
เดี๋ยวมาตีมือเลย
ปลาเก๋าอ่ะ
เก๋าเก๋าเก๋าไม่ให้ดินละ
ฮะ
ไม่ให้ดินไม่ให้ดิน
ไม่ดิ้นเนาะ
เดี๋ยวมาตีมือเลย
เนี่ย
จานจานจาน ดูดิ เอาใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ค่อยได้เลยนะ
มัดสามขอนะครับอย่าลืมนะไม่ต้องรีบนะมัดเบ็ดให้ครบนะ
อ่านี่เขา
เออ
ไซส์ใหญ่เอาไซส์ใหญ่
ไม่ใช่เห็นเห็นเห็นตก
ดูดู ดูดูวิ่งหนีนะดูดิ
ฮะแถเก๋าเก๋าเก๋าโอ้ย
วิ่งไปนู่นเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้
นะ
เดี๋ยว
เอาไงโอ้โห
อือหือ เก๋าครับ
เก๋าเก๋าครับ
อืม ขาผม
เอาโวเอาโวเอาโว
ไม่เป็นไรไม่ใช่ขาผมนี่ กลัวอะไรโอ้แล้วเกี่ยวอะไรนักหนาเนี่ยเราเนี่ย
อ๋อ
ก็หลุดไง โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีดิ้นขึ้นมาไม่มีดิ้นปอดทะลักหมด
นี่ขึ้นมานี่แล้วดูบุหรี่มากกับเราเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ผมทองเอาเกียร์ผ้าผม
ระวังคิวเยอะ
เออเอาครับ โอ้ยแถสวิงป่ะสวิงป่ะ
สวิงสวิง
เดี๋ยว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 ตัวใหญ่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มากเลย
อ๋อเดี๋ยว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 
ว้าย
เอ้ย อ่าทีดู
ดีนะ เปลี่ยนเป็นขอใหญ่
เฮ้ยมันเบ็ดขอใหญ่วะ มันไม่ใหญ่หรอกถ้าปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ย
ขอเล่นเดียวเดียวเอง
เอาดูดิ ทำเองทำเอง กดเบ็ดออกกันได้หรอก
นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย
ไปสองไม้
อะ อะไรมันทีผมอ่ะ
เอาไม่รู้นะ
อะไรอ่ะ
แล้วกินเหล้าอยู่นะ
โอ้โอ้ยอะไรผมเดินมาให้หลังอะโดนนะ
สำคัญเลยนะ
อะไรผมส่งให้มือแค่แค่แป๊บเดียวเองนะ
นี่เอาแล้วนี่เอาแล้ว
นู่นอันนู้นก่อนอันนู้นก็เล่นก่อน
พ่อ พ่อดูดิขาดเลย้อ่ะ
โอ ยโอ
รีบตายเลยเหรอ้
ย
แต่อย่างผมมันอาจมันจะไม่ใหญ่อาจจะหลายตัว
ใครโดนก่อน
ฮะ
นาทูนโดนก่อน
ฮะ
นี่ไง
ไอ้ทูนโอกาสนะ
เออ ปุ๊บแม่เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะขึ้นแล้ว
ทำไม
มาด้วยกันเปล่าวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คนละเส้นคนละเส้น
ไม่ใช่เดี๋ยวให้นาทูนขึ้นก่อน
โอ้โหมา
โอ้ย
เลย
โอ้ยแพ็คคู่
นะ นาทูน
ยกไม่ได้นะ
แพ็คคู่แพ็คคู่
หนักหนักหนักเดี๋ยวก่อนก่อน
ไอ้สวิงเราอยู่ไหนวะ
อ้าวเว้ย
พ่อ
ฮะ
ขาดเลยอ่ะ
ฮะ
ไปถ่ายถ่ายรูป
ขาดเลย
มัดมัดมัดลูกมัด
ตะกัวตะกัวตะกัว
ตะกั่วขาดเหรอ
ก็บอกว่ามันขาด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเฮียนี่มาไงวะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหลืองไอ้เหลืองทอดทอดทอด
ถอดอีกแล้ว
อืม ขนเข้ามา ปากอาทิตย์
อืม
เดี๋ยวไงเงบเดี๋ยวเงบ
ฮึบโอ้โหดูขันเนี่ยนะ
ปลาเก๋าป่ะเฮีย
ไม่รู้
ดินป่ะสู้ป่ะ
ถ้ามาไม่ไม่ใช่เงินเงินเนี่ย
มาละมาแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่อ่ะ ไอ้โต๊ะสองตัว
เก๋าเก๋าด้วยนะ
โต๊ะสอง โต๊ะโต๊ะ
ไอ้ไอ้โซ่เหรอ
โต๊ะไป
ปอยสวิงสวิง
อุ้ยสวิงอยู่นู่น
เฮ้ยกายกันเฮ้ยเขามัดเองเฮียเขามัดเอง
โอ้เชี่ยงตายเชี่ยงตายเชี่ยงตาย
ปอ ยไซโล
ไซโลไซโลุ้
อ ยยกหน่อยยกหน่อย
ยกยกหน่อย
ยกขึ้นหน่อย
ยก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 
ยกขึ้นหน่อย
อ่า
โอ้โห โถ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 
อ๋อ
ได้แล้วครับปลาแมวครับ
ปลาแมว
อืม
แมวดูแมว
แมว ไปเรียกไป
โหแล้วเมื่อกี้มันกี้เมื่อกี้มันเบาไง
โอ
กินหนักปึ๊ก้เลยโอ้โหนึกว่าไอ้เก๋า
ย
แมวเห็นแล้ว
เบ็ด
กินแล้ว
ร้องไห้เลย
เบ็ดนิดเดียวไม่น่าเอาอยู่เลยอ่ะ
ไม่อยู่
โอ้ยกินแล้ว
กินแล้ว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 
กินแล้วติดหูเก่ง เนี่ยกินแล้ว กินแล้ว
กินแล้วทำไงฮะอ้าว
กินแล้วโอ้ยนกานู่นนู่นนู่นโอ้ยเงียบเลยอ่ะ
เจอ
นู่น
ขวายต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไร
หนักแล้วตรงตรงตรงไปด้วยตรงไปด้วย
บุรี บุรีบุรีกล้องจับไม่ได้
เอาทิ้งแม่งเอา
เออ
เอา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 
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ว่าแล้วบอกดิ
โอ้มาแล้ว
โอ้ขอผ้าหน่อย
ใจเย็นนะรอรอผมแป๊บ
ฮะ
ผมด้วย
ฮะ
ขอผ้ามาหน่อย
เอาเอา หนักไหม
รู้หนัก
ไม่เรานับ เราจะเป็นรองเขาแต่เราก็นับหนึ่งเหมือนกัน เนาะ ค่อยๆดูสายนะครับลมมันหมุน อาจารย์
สายขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเบนเบนรับลมก่อน เบนเรือรับลมก่อน เบนรับลมก่อน
เออไม่เอาไม้ไม่เอาไม้เลย
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
เจ็บ
เย็นลงลมฝน
โต เหลืองโต
เหลืองสอง
เหลืองสอง
ใจใจใจ
ไปสองก็สามละ
เก่าไหมอ่ะ คิดน่าจะเป็นเก่าเนาะฮะ
เราไม่เก่าไม่วะ ไปสองก็สามละ
เออน่าจะเป็นเก่าเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไอ้โต๊ะนี่เอง แหม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมือเขาขึ้นจัง มาเหรอ ไอ้บอย
นะ
มายัง
แล้วมันมันยิงยิงยิงอย่างเงี้ย
งูงิงงูงิงอะไรอ่ะนู่นมาแล้วโซโซ อืมโซโซ
มาซะแรง
แล้วก็ปลาเก๋าแหมเล่นซะแรงเลย
สวยสวย เฮ้ย กินแล้ว
นี่ขึ้นเป็น ห้าโลวะเนี่ย
<laughs> ลอกลั่นเลยอ่ะ แก๊ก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 แก พังแหล่ไม่พังแหล่บอก
พอแล้ว
<laughs>
หล่อจะบอกว่าพอแล้ว
เอ้ยแก๊ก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 
นะ
เบายังเบายัง
หลัง
เบาเริ่มเบายังขึ้นมากลางน้ำยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
น้ำสี่สิบสองเมตร อีฝั่งนู้นก็ไม่ไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอ
ไม่สองก็หนึ่งแล้วงานเนี้ย
เอาห้าเลย
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ยอมนู่นน่ะนู่นน่ะโอ้ยคันโกงโอ้ยมีเดียวมีทรง มีทรง
เนี่ย
นะ
ปลาไม่จะหลุดไอตอนเล่นนี่แหละ
เออนั่นแหละผมก็เล่นนั่นแหละเออผมว่าแล้วตอนที่ส่งนั่นแหละ
ปลาปลามันจะหลุดแค่ตอนเล่นๆนี่แหละ
เออ แม่มันตึงของมันดีๆอยู่แล้วเนาะ เราไปส่ง
บอกว่าเฮีย
มาแล้วครับมาแล้ว
เราพุ่งขึ้นธรรมชาติก็พอแล้ว
อยู่อยู่อยู่
โหเนี่ย
อยู่อยู่เห็นแล้วหนึ่งสองโอ้ ปลานินปลานิน
ปลานิลเต็มทะเล ฮึบ โอ้โห
อะไรโอ้ยเอื้อมเอื้อมเอื้อม
เบ็ดขาดไปตัวหนึ่งเห็นแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เฮ้ยมันลอยเนาะ
เบ็ดเบ็ดขาดไปตัวหนึ่ง
อยู่นั่นไงมัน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 คาบ
ขาดไปตัวหนึ่ง ขาดตัว
เออขาดไปตัวหนึ่ง
เออขาดตัว
เฮ้ยมันขาดไปตัวหนึ่งน่ะเบ็ดอ่ะ
ขาดไปตัวหนึ่ง เห็นดูแล้วปึ๊ดเลยรู้เลยเพราะเมื่อกี้มันหนักกว่านี้
อ๋อ เออ
เมื่อกี้มันหนักกว่านี้
หลุดไปสองโลได้ สองตัวนี้ก็ได้โลแล้วเนี่ย
เออ เมื่อกี้มันหนักกว่านี้อ่ะ
นะ ไซส์สองตัวนี้ก็ได้แล้วเนาะโลเนาะ
ใช่ใช่ เมื่อกี้มันหนักกว่านี้อ่ะ
เออ
แล้วปลามันกินเบ็ดขาด
ของผมก็อยู่เฮ้ยมีหอบ
ไม่ใช่เจ็บ แขนไม่ค่อยดี
ของผมก็กินแล้วเนี่ย เฮียส่งต่อ เอาส่งต่อ
อ่ะดู อ่ะ
ส่งต่อ
เอางั้นเหรอ
ส่งต่อส่งต่อ
ดูถนัดป่ะ
ส่งต่อส่งต่ออยู่
กินนะกินนะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ
คิดว่าอยู่นะ งึกไปทีนึงอ่ะ
เจอลอก เจอลอกฝาอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเฮียหมุนซ้ายอ่ะ ไหนไหนไหน
เฮ้ยแต่มันแต่มันเบากันน่ะ
ฮะ
เบาแต่ตัวมันไม่ใหญ่
ไม่นายไม่เบาโอ้ยนี่ไงอันนี้ส่งเมื่อกี้ตัวนี้เหรอ
ส่งได้ปลาแดง
วะ
ไอตอนไอตอนที่ไปกินหนักๆก็ได้ปลาเก๋าแต่ผสมได้ปลาแดง
อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม
ได้ป่ะดูถนัดป่ะ
นะ ขึ้นแล้ว
หนักหนักหนัก
ไม่ใช่ถนัดหรือเปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยโอ้โห คนละไม้สองไม้แป๊บเดียวครับ
แอบหน้าขาดเลยพี่โอ้โหพี่น่ะวิ่งเลยอ่ะ
เอ้ยมันขาดเออ
ขาดหลายตัว
รับไม่ไหวเนาะ
เก่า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 
เอ้ ย นี่เห็นไหมบอกว่าอยู่ โอ
ฮึบอ่า
้ ตัวโอ้ย
โอ้ยวิ่งแล้ว
ไหนต้องอันนี้เลยเอากล้องติดเนี่ยติด
ไม่เฮ้ย
ให้วิ่งหน่อยไหม
ฮะไม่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 มั่นใจมั่นใจ
ใจ ใจก็เอา
มั่นใจมันวิ่งแล้วอ่ะเฮ้ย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 
แน่นแน่นและนิ่งครับ
แน่งแน่นมันนิ่งครับ
แน่นและนิ่งครับ
ไอ้ไอ้นั่นป่ะ
หินป่ะ หินป่ะ
ใช่ป่ะ ผมว่ามีมีไซส์กว่าพวกนี้มา
มีไซส์ต้องสวิงดิ
คิดว่านะ มีไซส์กว่านะมาพ่อมันสวนนะ
สวิงอ่ะไม่เป็น
นี่นี่อยู่ครับ
อ่ะสวิง
นี่นี่นี่
สวิงอ่ะสวิงทำไม
อยู่นี่อยู่นี่ ให้เห็นปลาก่อนครับ
มันนิ่งผิดสังเกตอ่ะ
หวาน
เฮ้ยไม่มีสังเกตวิ่งขนาดนั้น
หวานป่ะเนื้อหวานแม่ดึง
ไม่
ไม่หวาน
โอเคแต่มันแน่นไปนิดนึง
เสร็จครับ
เสร็จเสร็จ
อ่าร่วมด้วยช่วยกันครับ
เหมือนมันสวน
รีบไปไหนไหนบอกไม่รีบ เฮ้ยนะ ดูเขาทำเนี่ย
หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวก็เหมือนการส่งสายอีกอ่ะเดี๋ยวหลุดไปอีกอ่ะเสียดายของ
โอเค เซ็ตเซ็ต
เออวันนี้เราเล่นกันทั้งวันแล้วครับไม่ไหวแล้ว
อืม
ตั้งตั้งแต่โดนแดดบ่ายสามโมงเนี่ยโอ้ปวดหัวเหลือเกินแล้ว
บ้าแดดครับตอนนี้บ้าแดด ตอนนี้บ้าแดดครับ
น้ำเท่าไหร่ลูก น้ำสี่สิบ สี่สิบ
ว่ากินสามตัวแล้ว
เพราะว่าขึ้นแน่นอนเพราะว่า
ไม่ไม่
สายไม่มีออก
ปลาปลาเก๋าปะหน้าปลาเก๋าเนาะมันยอมแล้วมั้ง
นิ่งเลยฮะ
ทีแรกมันวิ่งอ่ะมันวิ่งไปแล้วว่ะ เนิบเนิบเนิบ
เนิบ
เดี๋ยวไม่มีตัว
เนิบมาเลย
อืม ไอ้บอยครับไอ้บอย
เข้าขวาไม่ถนัดผมต้องซ้าย
อ๋อถึงว่าเขายอม
มาแล้วมาแล้วขาวขาว
ปลาเก๋า
ยังยังแผลเลยเนี่ย โอ้ตัวตัวใหญ่มากลิลิซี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 
อะไรวะปลาเก๋าหรืออะไรวะโซ
ลิซีโต๊ะโต๊ะ
ปลา
โอ้โห ตายน้ำหนักตายน้ำหนัก
ปลามีน้ำหนักครับ
โอ้ โห
ฮะ ปลามีน้ำหนักหรือคนไร้น้ำหนัก
เอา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 ปลาออกเอาปลาออก เอาปลาออก
อุ้ย
ปลาออก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาปลดปลดอันนี้ก่อน ปลดก่อน โอ้ยว่าแล้วมันวิ่งสวนเนาะหนักดีเนาะ อย่างนี้
เพราะมันมาเบาเลย
ฮะขึ้นลอยน้ำ
แสดงว่าสวนมาแน่นอน
ใช่ ปลาที่ตัว โอ้ยระวังเฮียบอย
ระวังระวังระวัง
โอ้
อะไรมาอะไร
ระวังขีบจะทิ่ม
เป็นไซไซกิโลเว้ย
ไปกิโลไปกิโล
ขี้ผมไม่กลัวเบ็ดกลัวน่ากลัวน่ากลัวกว่า
อ่าใช่อ่าเป็ดหน้ากอคีบ
เป็ดมันอยู่ข้างในขี้มา ขี้ไม่ไหนไม่รู้ อุ้ย มันแก้มมันคมนะเฮียบอย เฮียไปล้วงอ่ะตรงปากไม่นู่นน่ะข้างหลังครับ
เดี๋ยวหนีบตะกั่วไปก่อนกันในนี่เบ็ดสะบัด
นั่น บอกว่าอยากได้ปลาใหญ่พอปลาใหญ่กินก็แบบลำบากแบบเนี้ย
ปากกัดเต็นทีบครับ
ดูจะฟันฟันยังกระเขี้ยวหมาเลยนะ
ฮะ เราทำมาหากินครับปากกัดเต็นทีบครับ
เอาเอามือแหย่ดิ ฮะ เบ็ด หัก เออ ต่อเนื่องอ่ะโดนแล้วนู่นน่ะ
อะไร
ฮะ
เอาเอานี่เอาไปเอา
ที่ทุนนะ
เอา
ฮะ
<laughs> เอาน้าไป <laughs> เดี๋ยวเอานี่เอา
ของผมนะครับ แต่ผมไม่ได้อัดครับเสียดายจังยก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 ชูหน่อย อืมไหนครับ ไม่เห็นนะ
ตัวนี้มีน้ำหนักตัวนี้มีน้ำหนักตัวนี้
โอ้โหแจ๋ว
เป็นไง
โอ้โหใส่
เกตทมุกีครับ
ป้าดูใส่ตะกร้าเลย
เกตทมุกีครับ
เป็น มีเถียงมีเถียงอีกอ่ะ มีเถียงมีเถียง โอ้โอ้โอ้เบ็ดเกี่ยวมือ
อะไรได้หมดนะครับ เรียกให้ช่วยช่วยได้นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ
อะไร
ป้าด อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ใส่ตอนเย็นไม่ธรรมดา ว้าวสวย เดี๋ยว นะครับ อือนี่ โอเคครับอือหือ โอ้โห
นี่ก็ใส่อย่างเดียวเลย
ใส่ ส่วนนะ
พอพอมีน้ำหนักปลา
ไซนี้ป่ะไซนี้ป่ะ
ฮะ
ไซนี้ป่ะ โอ้ยเหนื่อย
ไม่ไม่ถ่ายเท่าไหร่
ฮะ
เล็กกว่านี้นิดนึง
โอ้ มาแล้วนะมาแล้วนะโอ้ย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 สวน แต่ละตัว เอาเฮียยกตามผมตามผมยกขึ้นยกขึ้น
ระวังระวังระวัง
โอ้ย แต่ละตัว
อืม
โอ้ยทับใจ เออ เออ เจ้าอืม อืมประทับใจ
จับจับเลย
มันกินทีปุ๊บมันดึงจุดเลยนะโหดึงดีจริงเลย
อืม ไปเลยอ่ะวิ่งเลยอ่ะ เนี่ยครีมบ้านได้ครีมไหมยัง
มีมีมี
เบ็ด เบ็ดมันเกี่ยว ไอ
สู้เขา
้
สู้เขาสัตว์เอา
ไอ้คาตาเลย
ไม่เจอ
ปั่นปลาแล้วปั่นตะกั่ววะเนี่ย
สวน เนี่ยแล้วมันสีท้องเรือเปล่าครับ
ถึงได้จิ้มอย่างนี้ไง
เออ
เพราะมันข้ามไปฝั่งโน้น
อืม อืม อยากตกกับเขาอ่ะ
ทำเรากับปลาเรา
นี่ใน เอฟ ซี ทางบ้านเขาจะได้เห็นได้ดูได้ชมกับเราเขาไม่ได้มาบางทีเขา ชม เราตกนี่เขาก็ดีใจแล้ว
เราตกพันเรา
<laughs> เออเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอฟ ซี ทางบ้านเราเขาคอยดูอยู่ เออ เขาลุ้นกันเราว่าตัวปลาอะไร จะตัวเล็กจะใหญ่จะเล็กไงเขาลุ้นอยู่จะขาดไหมเนาะจะได้ไหมเนาะเขาก็รอดู ถ้าขาดก็ได้ของเหม็นแล้วครับโอ้ย ไม่รอเลยอ่ะ กลัวกลัวไม่ทัน อืมไม่ลากไม่ไหว อืมโอ้ย
เมื่อยปั่นตะกั่ว
โอเคสวยงามตามท้องเรื่องครับ เห็นไหม
โอ้ยกลืนไปไหนวะเนี่ย
มันมันควัน
ปลาอะไรอ่ะ
ฮะ ไอหมูสีนั่นแหละโซะ ตัวใหญ่
กลืนไปไหน
ฟันตัวมันใหญ่มีฟันโอ้ยังก็เชี่ยวหมาเลย เนาะฟันเต็มปากเลยอ่ะ
ฟันซี่ใหญ่ ฟันซี่ใหญ่
เออฟันเต็มปากเลย ออกไหม
ไม่เห็นเหลี่ยม
โอ้โหชักชักชัก ครับไซส์นะครับปลาตกตอนเย็นมาดูไซส์ไซส์ใหญ่ๆ
มอง ไม่เห็น ไม่ออกว่ะ ไม่เห็นเหลี่ยม
ฮะ
เคี้ยวเล่นเฉยๆ
ครับเรามาดูผลงานกันนะครับโอ้ยอยู่ข้างล่างเต็มเลยเว้ย
เป็นหลุมเป็นบ่อเลย
อืมเก๋า นี่เฉพาะปลาเก๋าครับ นี่ปลา
ไซส์
ปลาไซจาน ดูครับแต่ละตัว อืม
ดูดิ
อืมนะครับแต่ละตัว ปลาไซจานครับ อืมดู นี่ปลาเก๋าครับ เก๋า ครับหนังก็เป็นปลาเก๋า อือ
ตัวมันใหญ่มั้งมันเลยเต็มใบเนาะ
อืม
โอ้โหนิดเดียวเองนะ ตัวใหญ่มากเลยเต็มหลัวแล้ว ไป
ไปไป
ลงตู้
ยกไปเลย
ไปเปิดตู้เปิดตู้
ไป
เอาลงตู้
เรือเรือเขาอ่ะเฮ้ยระวัง
อุ้ยเกือบได้เล่นน้ำแล้ว
เรือมันวูบวาบวูบวาบไปเด้ย
เกือบได้เล่นน้ำแล้ว
ไปนั่นแหละเดี๋ยวเขาขึ้นไปรับข้างบน
ลำเนี้ยลื่น แบกเรือไฟเบอร์ เรือไฟเบอร์เลย
เต็ม เต็มอายะอายะ
หนัก
นี่ ความสุขของเรา สองหาง
ได้
ได้มั้ง เนาะ
ได้นะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ได้เยอะ ได้
ได้มั้งน่าจะได้มั้งสองหางเนาะ
ครับ
<laughs>
จะเอาสี่หางมาเลย
โอ้โห
โอ้โหดูเป็นไงเนี่ย
นี่ครับ
เต็มตีนครับพี่น้อง
ทีมงานนะครับ
บอยนี่บอยน้ำไม่มี
เหรอ
เปิดน้ำไม่ไม่นี่ไงน้ำก็ในกระถางได้ไงครับ
ไม่มี
เนี่ยน้ำในอ่างอ่ะน้ำในอ่างอ่ะล้างถูกแล้วน้ำในอ่างนั่นน่ะ
ไม่มี
มีแล้วน่ะเปิดล้างได้เลยตีนอยู่เท้าเหยียบ
หยิบแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปเปิดก๊อกนู้นนะพ่อ
ปลาเก๋า
เออ
ปลา
เหยียบเหยียบไม่ขึ้นนะ
นี่ครับไซส์ ครับกับทีมงาน สนุกสนานกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ งานเข้า เต็มถัง
ไม่พอใส่
ไม่พอใส่ เสา
นี่แค่นี้ก็เต็มถังแล้วปลาโอ้โห
ไม่พอใส่เลย
ไม่พอใส่
แยกปลาเก๋าไว้ตั้งหากมันไม่พอใส่ถัง
นี่แหละพอละ
ได้ปะ เออได้
น้ำแข็งพอแล้วก็
พอเอาโรยๆหน่อย ไม่ไม่เอาโรยใส่ถังนี่ก่อนนะลูก อืม อืม อินซีอินซีมันอยู่ข้างล่าง
ใช่
อืม ถ้ามันไม่ใส่ไม่ได้หรอกไม่พอปลาเก๋าด้วยปลาเก๋าอีกเหรอ แตกแตกลูก หัวแตก
ไม่แตก
อืม
แข็งแรง
คอยดู
ใหญ่ไหมนี่
อ่ะ เนี่ย บอกแล้วของมันน้อยตกเอาตกเอา
อืม
เลี้ยงอะลูก
ใช่เลี้ยงเอา
<laughs> ไม่หมดเพราะว่า
หมดนะหมดนะ
หมด
หมดหมด
<laughs> เอาไม่หมดก็อัดอัดนี่แหละ
แต่
อ่าหมดหมดไงก็หมด
ข้างล่างมันยัดไม่ได้แล้วปลาอินทรีอะ
ใช่ใช่
เลี้ยงเอา
เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงอ่ะ
พอ
ปลาเก๋าเต็ม อยากจะเจออย่างนี้เนาะ
สมหน้ามัน
นะ ขนาดเราเล่นเล่นนะนี่นะ
เต็ม
นะเล่นกันเยอะนะ
โอ้นะแค่นี้ก็เต็มแล้วเช้าส่งจะขนาดไหนเนี่ยเราไม่พอใส่อีก
<laughs> ถ้า ถ้าใส่กันเต็มที่จะขนาดนั้นนะ
อืมนี่ไม่เต็มที่นะเนี่ย
เออ โอ้มีการเล่นเล่นอีกอะ
อืม
แหมอะไรนะ อะไรทรงทรงทรงสาย
ตกมาตั้งเยอะ
<laughs> ผมไม่รู้ผมนอน
อืม
ขึ้นมาทีปลาเต็มถังแล้ว เลี้ยงในดีลูกที่เหลือสาดนี่แหละ
ที่เหลือแต่นี้น่าจะพออยู่
สนุกสนาน
เอาใหญ่ๆ
เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
เหมือนมาตกปลาสะพานเลยน่ะ
อืม
<laughs> พอใส่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟ
อืม
ข้างล่าง เต็มเลย
ที่เหลือใส่เนี่ย
พอแล้วน้ำแข็งพอแล้วมันจะปิดไม่ได้เพราะไอ้ก้อนใหญ่นั่นแหละ
อืม
ไอ้กระติก
เต็มเหมือนเดิมครับ
ไอ้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรัดไปแล้ว
นับไปเลย
ว่านี่ มีปลาส้มมั่งปลาแดดเดียวมั่ง
ไอ้ยะ
ปลาส้ม
ปลาเค็มมา
นะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็ไปของมันเอาลูกช่วยลง
รับลงไป
น้ำแข็งอัดอีกไม่ได้เหรอ
พอแล้วเต็มแล้ว
นี่ถังน้ำแข็งนี่ก็ไม่ต้องเอา
<laughs>